If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to
แต่ minimap ผมหาย จะไปลงเอ่อเคโซเยอร์เออแหละโซเยอร์โซแย่อะไรช่างมาเถอะอ่ะเดี๋ยวกราฟกราฟิกก่อนอ่าน้อยสุดแต่ว่าเดี๋ยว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 โอเคโอเคเรียบร้อยอ่ะอะไรวะใครติ้งเหรอวะ อ๋อกำลังโหลด ดี เค ออนไลน์ครับไม่ใช่หรอครับ เดี๋ยวของเงือบแป๊บ อะไรของมึงเนี่ยฮะ อะไรบิดบิดปิดแม่งค่อยค่อยอัพทีหลังหนึ่ง อ่าว้าวโอเคอันนี้โอเคไปไม่เมื่อกี้บิดเด้งนะนี่จะไปขุดเหมืองต่อนะไม่มีอะไรทำก็ขุดเหมืองจาก พี บี ก็ น่าเบื่อโปรเยอะนะเพิ่งจะออกมาแหละ ไม่ใช่เพิ่งสิเพิ่งจะเล่นฮอนแล้วก็ออกมาเนี่ยฮอนก็เล่นได้กากมากนะโดนเขาได้โอ้ โหทำไมอ่ะสแต็กกูรถเตะกูทำไมกูผิดเหี้ยอะไรอ่ะ อ่ะเราไปขุดต่อดีกว่าเดี๋ยวพวกเราทำเพลงครับไป เออกูลืมเลย คุณบอลมัน เป็นเป็นบ้านเป็นบันไดที่เอ่อไดเอทได้สะดวกมากเลยนะ อ่าบันได คอนไดไม่ใช่แล้ว นะคลิกเมาส์กลางแล้วก็ลากไปนะผิดผิด fail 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 ไม่ได้หรอแหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย ก็ ปึ๊บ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 แหมเยี่ยมเบส เฮ้ไป pickaxe แป๊บหนึ่ง เออวันนี้เราไม่ได้นั่นดีกว่าไม่ขุดดีกว่า เรามาทำนั่นดีกว่าห้องเก็บของด้วยเออใช่ใช่เหยียดเหยียด ห้องเก็บของอีอ่ะเด้งแล้วหนึ่ง เยี่ยมไป ขุดห้องเก็บของดีกว่า เออห้องเก็บของเราจะเก็บไว้ตรงตรงนู้นแล้วกัน เฮ้ยตรงตรงตรงไหนวะ ตรงนี้กันนะ ก็เอาจุดตึงจุดโอเคขุดสักเอ่อห้าคูณห้าพอ น่าจะพอนะหนึ่งละสองละ นับตั้งแต่นี้ไปหนึ่งสองสามสี่ ปากเหม็น ห้าถุยไม่ใช่ละ หนึ่ง สอง สามอ่ะ สองสองแล้วนะจำไว้สองนะสองนะโอเคหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า เยี่ยมมันจะห้าคูณห้าได้วะกูขุดไปสามมาอีกโอ้โห เออไม่รู้ช่างมัน อ่ะ หนึ่ง สองอ่ะหก มันต้องเท่าไหร่คูณอะไรหนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดอ่ะนี่หนึ่งสองแล้วสองละ สองละสองละสามอืมเนี่ยสาม สี่ ห้า หกอ่ะหกละหกละเจ็ดอ่ะเจ็ดละเจ็ดละ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเยี่ยมปักไฟ แล้วก็เอ้ยถูกกว่าวะ เออช่างมันแล้วกันไม่เท่ากันช่างมันหนึ่งละสอง สาม สี่ เบื่อจังไม่ทำน้ำห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง เฮ้ย เฮ้ยเอาใหม่ดิ ว่าเฟลว่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เฟลวะเฮ้ยกูเมาแล้วหนึ่งสองสาม เอ้ยใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาอีกบล็อกหนึ่งสิบเอ็ดโอ้เฟล เมื่อกี้คุณนับสิบสองได้ไงวะเมาแล้ว โอเคเราก็ไม่ต้องนับแล้วเราขุดไปเถอะเดี๋ยวก็เจอ อืม มันเจอไปทางสองแสงสว่าง เอ๊ะทำไมไม่ถึงสักทีวะ ฮะต้องเจอแสงสว่างให้ได้ อ้าวนี่ไงแสงสว่างเรา เยี่ยมโอเค โอ้โหโอ้โหบ้านกูเนี่ย มัน hardcore มากเลย เฮ้ยโอ้เพลงไมครับมาแล้ว ตึงดึง ตึงดื้อดื้อดึง มาสิสัตว์ อ่ามาได้มาแล้ว ตึงตึงตึงกูปรับก่อนแม่ดังไป ว่า ว่า ตึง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 ดัง เกิน ตึงตึงตึง โอ้เพลงมันชิลมากคงไม่ได้ฟังมานานแล้วคิดถึง เคยเมื่อก่อนเคยจะปิดเนี่ยปิดไปเลยไม่อยากฟังอ่ะเออพอมาฟังแล้วมันเพราะจริงๆเลยเหมือนไหมครับตอนที่เล่นแรกๆเลยอ่ะ ตึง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 แหก ตึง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  ตึงตึงอืมอืมอืม อืม อืมอ้าวเงียบ โอ้โห เดี๋ยวขุดห้องนี้เสร็จแล้วก็ขอจบคลิปเลยทีเดียว เออถ้าใครรู้วิธี fast forward ก็บอกผมใต้เอ่อคอมเมนต์เอ้ยคอมเมนต์มาบอกทีว่า fast forward มัน fast forward ไงผมไม่เข้าใจจริงๆอะ ผมทำไม่เป็นไม่ใช่หรอก ผมใช้ Sony Vegas ตัดต่อนะเออบอกไว้ก่อน อยากรู้ว่า fast forward ไงเพราะว่าอ่าเพราะว่าตัดต่อเนี่ยได้ตัดต่อ โอ้ได้ fast forward ไงเพราะว่าฟักขุดอะไรเงี้ยได้ไปไวๆ เออ อืม เก็บก่อนแล้วกัน ตุ้งตุ้งโอ้เกือบผุดหลังคาบ้านตัวเองอะ โอ้โหเพลงมันเพลงมันลึกซึ้งมากเลยอะ แบบสตีฟเนี่ยสตีฟสตีฟประหำสตีฟกูเนี่ยนะไปนั่งบนเก้าอี้นะแล้วก็อยู่กลางแดดตอนกลางคืนนะ มันสวยมากเลยเดียว นี่มันมีเก้าอี้ให้นั่งนี่จะนั่งแล้วนะ นะเวอร์ชันต่อไปรู้สึกไอ้ดีเถื่อนแบบพวกเราสตีฟอ่าอย่างนี้ผมก็น่าจะเล่นไม่ได้แล้วล่ะนะ <laughs> เห็นไม่รู้อะเห็นหลายคนเขาบอกกันตั้งแต่ไซเบอร์เกมเมอร์แต่ นู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดนะไม่รู้จะใครจะใครเยอะ เออเขาบอกว่า Minecraft เวอร์ชันต่อไปไม่สามารถไอดีแท้ต้องใส่รหัสผ่านอะง่ายๆเหมือนเหมือน พี บี อะไรเงี้ยเออ มันจะมาขอรหัส พี บี เอ้ยพี่ขอยืมรหัสเล่นหน่อยกูไม่โง่อะสัตว์ กูคราฟของก่อน อ่ะเฮียเบียมเบียดคราฟไปตรงนี้แหละ รู้มันต้องแหกแน่ ชวิง โคตรนะ ดึงดึงมันมันชิลมากเลยไหมครับเนี่ย อืมมาครับเล่นอะไรก็น่าเบื่อนะไม่นั่งขุดไม่ทุก แขนมึงไม่หักไงวะ อยากจะอัด DayZ เนี่ยแต่ว่า เอออย่าฝืนเลยสังขารเครื่องไม่พอ DayZ ก็เซิร์ฟเวอร์ก็ ไอ ดี เค เอ้ย ไอ ดี เถื่อนนะเราสนใจแล้วผมในกลุ่ม เอ่ออายุน้อยปกติเอ้ยอายุไม่น้อยหรอกเอ้ยน้อยอ่ะ ปกติแบบไม่มีตังค์จะซื้อง่ายๆอ่ะก็อยากจะซื้อนะแต่ว่า ก็เก็บอยู่เก็บซื้อ Minecraft ก่อน ฝึก Minecraft ผมจะเล่นบ่อยสุดเนี่ย มาแต่งเป็นลายเลย ขอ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 ขุดปกติ โอ้โหมันมืดมาอ๋อแหกโหตกใจเลย เฮ้ยเพลง Minecraft ไปไหน โอ้ อยากฟังต่อ อ่ะไม่เป็นไรฟังเสียงขุดแล้วกัน อะไรอยู่น้ำพูดเยอะ อืมขดแล้วก็ขด แล้วก็ขดอืมขดแม่งทั้งวันแขนไม่หักไงวะถ้าขดดิ โอ้ขุด ความชำนาญ ขุดไปขุดไปขุดไปอีก ขุดไปขุดไปขุดอือขุดไม่ได้ทั้งวัน นี่ถ้ามึงไปสมัครเป็นไปสมัครเป็นนักขุดเหมืองไหม มันจะขุดมึงหำกระเจิงเนี่ยกูว่า เดี๋ยวไปครับ กดปากทอดกันดีกว่าเดี๋ยวแม่งมีตัว เบื่อจังไหมครับ อยากให้เวอร์ชันใหม่มาเลยวะแบบว่า เออ เอส พี อ่ะ เอส พี อ่ะของของเถื่อนอ่ะอะไรประมาณนั้นแหละแต่ถ้ามาเร็วนะแบบว่าอยากขี่ม้าไม่หรอกมีเห็นมีเวอร์ชันใหม่จะมีม้ามาอยากจะขี่ม้า เนี่ยว่า ไม่ช่างมัน ข้ามประตู ไอ้บุกก็จึ๊บจึงจึ๊บประตู เก็บไปหมด ประตูอ่ะอ่ะกูไม่นอน ข้ามประตู ไป ถ้าเกิดทับเกมหมดได้ไหมผมว่า ไม่ใช่จะมีอยู่ที่มันเป็นเอ่อเกมเกมรูปะ เออมันมีแบบการระเบิดให้เกมเมอร์ เกม M O D E ปะ หนึ่ง ไม่ได้ครับโอ้โหยศไม่พอเหรอ ช่างมันไม่เป็นไรอะกูไม่กูไม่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 กูไม่ทำก็เลยสัตว์ แล้วก็นั่งขุดจนหำก็เจออย่างเงี้ยแหละ โอ้ย นั่งขุดนั่งขุด ขุดในแขนหักไปเลย เฮ้ยกูเปิดหลับอะไร ขุดง่ายเปิดง่ายครับผมก็ชอบอะไรง่ายๆนะ ไม่อยากเล่นอะไรยากเล่นยากมันน่าเบื่อ อ่ามันเล่นง่ายกว่า ไอ้ห่าผมกากก็ช่าเชิญไปอ่ะกากก็กูกากแหละ มันไม่ทอนยังด่าโดนเขาด่าเลยไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรวะแม็กมัดมึงเล่นเหี้ยอะไร เล่นไม่เป็นไอ้สัตว์กูเล่นเป็นแต่กูยังไม่ออกอะตังแม็กมัด ตัวซับไอ้เหี้ยไม่ให้แม็กมัดกูเอ้ยแม็กมัดมึงฆ่าดิฆ่าไอ้เหี้ยอะไรเมฆกูต่ำจะตาย ไอ้ห่ามันตีนต้องจับคู่เร็วเขาแม็กวันอ่ะ แอบในป่าดึงแอบในป่าดึงสตันดึงสเต็ปนั่นแหละเดวทุบ ว่างๆก็ลัดเดวเลย เฮ้ยมีมีเฮ้ยโหเฮ็ดเอ้ยเหล็ก แหกไปขุด จุ๊บปุ๊บอะจุ๊บตึงจุ๊บ มันสบายดีจังสะดวกสบาย เอ้ยอ่ะขุดนี่ก่อน ป๊ะ ป๊ะโอ้โหเยอะ ป๊ะโอ้เยอะเป็นโลเลยสี่เหลี่ยมเลยเนี่ย เยี่ยมออกมาเหล็ก เอาเซิร์ฟเวอร์ไม่สนใจแล้วเซิร์ฟเวอร์กูรวยอะตอนนี้ <laughs> เซิร์ฟเวอร์นี่โอ้โหยังเยอะอะ มีเหล็กเป็นสิบล้านชุดใช่ไหม <laughs> ไม่ถึงหรอก มีเป็นสิบชุดมีเพชรเป็นเป็นหลายชุดอะหกเจ็ดชุดใช่ไหม แม่งไปขุดจากไหนมัน ของบ้านผมเลย แม่งลูกบ้านต้องไปหาไปหามายังไงไม่รู้ ไม่ต้องถามไปว่าเล่นเซิร์ฟไหนก็เซิร์ฟที่รีวิวไปนะ นะนาเอกุงเซิร์ฟเวอร์คุงหรือกุงยังไม่แน่ใจเลยเออไปเล่นกันด้วยกันนะ ซีซั่นสองมาเขาบอกจะเปิดตอนเวอร์ชันใหม่นะ ขายเออขายนั่นดูนะขายแท้ผมก็จะซื้อเขาแหละ นะไปซื้อด้วยแล้วกัน นะ ไม่ไม่ใครไม่ซื้อนะจ้าง ล้อเล่น มุกอะไรเนี่ยนะ อ่า อ๋อโล่งแล้ว อ๋อฟินต่อไปเราเก็บของแล้วเราก็จบคลิปเลยว่ะมาขุดแค่นี้ก็จบแล้วอะไรของกูนะ ขุดแล้วก็จบอืไม่ใช่เราขี้เกียจอัพนานนะ อัพย่อยๆอะไรโอเค โอเคไปแล้วก็เผา เนี่ย อ่ะ จาเวล โอเคแล้วขอจบคลิปดีกว่านะเพียงเท่านี้ฮะบ๊ายบายฮะสตีฟของง่วงแล้วเราขอให้สตีฟนอนก่อนฝันดีครับบ๊ายบาย